สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนาะเซียนส่องก็จะพา FC มาตามแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยอีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นในส่วนแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ คลิปนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเซียนส่องอยากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่ามีแนวทางที่ดีที่เด็ดเลข 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ จากหลวงปู่ป่าช้า ผีมาบอกผีเด็กน้อยมาบอกคักแน่3ตัวเม็ดเดียวว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเซียนส่องจะพา FC นะคะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของปู่คือเก่านี่ละว่าเพิ่นได้มาจังใดผีเด็กน้อยมาบอกว่าจังใดนะคะ จังใดเขามาแล้วเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งกะอย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะ ไปฟังกันเลยว่างวดนี้ ปู่ได้ตัวใด3ตัวเม็ดเดียวคือเลขอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นมัสการเจ้าปู่
เจริญพรโยมเซียนส่องแล้วก็เจริญพรไปยัง FC ต่างประเทศเด้อ
ค่ะ
ก็ทางยุโรปก็ฟังนิวซีแลนด์ก็ฟังสิงคโปร์ตลอดหลายโทรมาหาหลวงปู่หลายบอกว่า ให้คือบ่อัดรายการออก YouTube กับเซียนส่องแน่พะนะ
ค่ะปู่
เพิ่นก็เลยว่าก็เลยตอบเพิ่นว่าโอ้ยเซียนส่องเพิ่นบ่ค่อยว่างเทิงยากแต่ว่าบัดนี้หันเข้าเรื่องเข้าราวจักหน่อยมื้อนี้ก็มื้อโค้งสุดท้ายแล้วเด้อโยมเอ้ย
ค่ะปู่
ก็มีอยู่ว่า เป็นพ่อเป็นแนวทางเด้อเพราะว่าส่วนมากนี่ สีหวยลาว จันทร์พุธศุกร์นี่แม่นขนาดมันขึ้นกะ274ลูกศิษย์ลูกหาโทรไปขอนี่รู้สึกว่าได้ตามๆกันเลยว่าซั่นเถาะนะ
โอ้ช่วงนี้คือแม่นเลขลาวบ่เจ้าปู่เป็นเลขอิหยังจ้ะ
แม่นเลขลาวแต่เลขไทยค่ะบอกอยู่แต่ว่าบอกตรงๆว่าบ่แม่นมา4งวดบอกตรงๆเลยนะ
อื
หรือว่าผีสางข้างไม่อยู่ที่วัดหลวงปู่อยู่เพิ่นว่าได้หมดทุกอย่างเพราะว่า4
ม
ปีมาแล้วมีแต่บอกตรงๆนี่ถูกหมด3ตัว2ตัวถูก
ค่ะ
เพราะว่าได้ขอเพิ่น เมมก็ได้แล้วเมมเผาศพกับล้านสองก็แล้วแล้วสละธรรมสังเวชก็แล้ว
ค่ะ
แล้วก็กุฏิก็แล้วแล้วก็โรงครัวที่โรงสวดศพเวลาศพมาวัดได้สวดอยู่กว้างขวางดีก็สวดศพอยู่วัดก็แล้วแล้ว
ค่ะ
กุฏิก็มีครบแล้วจักสิขออย่างบัดนี้เหลืออย่างเดียวขอละหัวละข้างเท่านั้นแต่ว่าบัดผีมันบอกว่า เลขอันหลายหลวงปู่ให้เอาเลขเล่าได้บอกก็เลยบอกแต่เลขเล่านะ
โอ้
แต่ว่าเลขเล่านี่เซียนส่องบ่ได้ออกอากาศเอาจังซี่เด้อผู้ใดอยากเลขได้เลขดาวนี่ก็เลขเล่าโทรมาเอาเด้อนำหลวงปู่ประกาศเบอร์โทรศัพท์ได้บ่ล่ะ
ได้ค่ะปู่พูดเลยค่ะ
ก็ เบอร์โทรหลวงปู่ผู้ใดจะได้เลขเล่านะ081
081
383
383
6798
6798ค่ะ
ผู้ใดอยากได้เลขเล่าโดยเฉพาะเลขเล่าเลขไทยก็แต่ค่อยๆว่ากันเลขไทยต่อไปนี่สิบอกเลขไทยเด้อ
ค่ะปู่
ให้เซียนซองป้าไว้คนอยู่ทางไกลทางยุโรปทางเยอรมันหรืออังกฤษหรือว่าสิเป็นทางด้านนิวซีแลนด์โดยเฉพาะนิวซีแลนด์ก็ 7-8 คนโทรมานะ
โอ้ตั้งแต่ปู่อัน พ่อเพิ่งได้สัมผัสกันงวดแรกคืองวดเมื่อกี้แต่ว่าปู่ก็ได้ลงเบอร์โทรไปอยู่เนาะเพิ่นเลยโทรไปหาบ่จ้ะปู่
โทรมาหาแล้วก็ไล่มันเป็นไล่พร้อมนะโทรมันขึ้นไล่เลยเด้
อ๋อ อ๋อ
แล้วคุยกันต่างประเทศทั้งนั้นเลยแล้วก็ฟังเช่นซองเว้าแล้วก็บอกตรงๆว่า ภาษาโยมกับว่าผู้งามผู้มวนนะ
<chuckles> ค่ะค่ะ
แล้วก็จังซี่เด้อมื้อคืนวันพระ ที่สองแม่ลูกนะลูกสองคนกับแม่คนหนึ่งที่ผูกคอตายอยู่วัดหลวงปู่นี่ล่ะนะมาฝังอยู่นี่ล่ะนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ผูกคอตายอยู่วัดหลวงปู่ดอกแต่มาฝังอยู่วัดหลวงปู่อยู่นี่นะฝังอยู่นี่ล่ะปีตายโหงเพิ่นก็เอิ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
ลูก4 ปีคนหนึ่งปีกว่าหนึ่งเด้
ค่ะ
พอดีเจ้าหน้าที่มาตรวจเรียบร้อยแล้วเพิ่นมาฝังวัดหลวงปู่หลวงปู่กะ ไปเรียกวิญญาณมาพอดีมื้อวันพระแล้วมาเลยมาหาเด็กน้อยล่ะ
อืม
ผีเด็กน้อยมาหาได้ถามว่าแม่อยู่ไสแม่นอนหลับยังบ่ตื่นพะนะ
ค่ะ
พอดีก็เลย มาขอกินข้าวกับกินขนม อยากกินนมกินนมก็ได้พะนั้นแล้วก็เลยว่าไอ้ล่ะคันขอนี่ต้องเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันดีเลขวันที่16สิงหานี่มีตัวดีบ่พะนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าหลวงปู่เอ้ยได้ยินแต่เพิ่นว่าเป็นแนวทางผมก็สิบอกหนูสิบอกเด็กน้อยสองคนบ่ก็เลยสิบอกเด้อเป็นแนวทางเด้อเพิ่นจักสิถือบ่ถือบ่รู้จักเลขใหญ่171เด้อพะนะ
อือ เป็นเลขสามโตเลยบ่จ้ะปู่
เลข3ตัว171เด้อเล่นรถงวดวันที่16นี่พะนะเด็กน้อยบอกเด้เนี่ย
โอ้อัน
ก็เลยเอา
เพิ่นมาเข้าฝันปู่บ่จ้ะปู่
เข้าฝัน
โอ
เลยเพราะว่าฝังเรีย้บร้อยแล้วก็เลยหยังเรียบร้อยแล้วเฮ็ดเรียบร้อยอยู่วัดนี่ละนอนฝันมื้อวันพระ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มื้อวันพระมันสิมาหมาหอนเป็นแถวเลย
โอ้
แต่ว่ามื้อสำคัญหรือว่าวันพระใหญ่สิย่างสวนกับพระย่างจงกรมกลางคืนน่ะนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเด็กน้อยเลยถามว่าหาแม่แม่นอนบ่ตื่น พอดีเลยคิดได้เลยมื้อคืนว่านนี่ก็เลยไปขอแม่อยู่หลุมเพิ่นล่ะไปจุดธูปเลยไป ไปนั่งอธิษฐานขอเลยมาบอก274เลขลาวเด้อพะนะ
อ
แต่เลยออก 274หลีมื้อคืนวันพุธแหม
ื ม โอ้ยเสียดายเนาะปู่เนาะ
วันศุกร์ วันศุกร์บ่เป็นหยังเดียวผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเอาน้ำหลวงปู่หลวงปู่วันศุกร์ก็ได้ไปเฮ็ดอีกละ
ค่ะค่ะ
หลังจากเลขง่ายออกเลยไปนั่งเอาเลยนั่งอยู่หั่นละยามมื้อแลงสัก4 โมงแลงทุกมื้อเลย
โอ
ไปข้อ แต่ว่าบางมื้อว่างก็สิไปนั่งเอาเฮ็ดเอาแตะเช้าอยู่หลุมน่ะเพราะว่าเขาถนัดเลขลาวนะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะปู่
เลขลาวแต่ว่าถนัดเลขลาวหลายแต่ว่าเลขไทยนั่น ก็ถึกแน่บ่ถึกแน่
ค่ะ
ฉะนั้นทางพุ่นเด้อทางนิวซีแลนด์หรือว่าทางอังกฤษหรือว่าสิเป็นมีแต่คนบ้านเฮาเด้อบ่ได้ไปอยู่ทางพุ่นเนาะ
ค่ะแม่นค่ะปู่
ก็มีหยังก็ให้โทรมาหาเซียนส่องหรือว่าโทรหาหลวงปู่ได้เด้อตามเบอร์บอกคันอยากได้เลขลาวก็ดีหรือว่าอยากคุยจากันนี่หยังก็โทรมาได้เปิดตลอด24เด้อเบอร์ที่บอกไปนะ
อืมค่ะปู่เอาอ่ะเดี๋ยวเด้อปู่เฮาคุยกันก่อนนี่ปู่ว่าปู่มีสูตรคำนวณอยู่แม่นบ่จ้าหนูขอแหน่จักหน่อยได้บ่หา FC เพิ่นสิลอง
มีไลน์บ่เซียนส่องที่ไลน์มาเบอร์นี้ส่งไปเด้อมีอยู่สูตรก็ได้มีอยู่นะ
โอ
เขาทุกงวดอยู่แต่ว่าบ่เคยกระจายผู้ใดคันเซียนส่องที่ไลน์ในเด้อเบอร์นี้เด้อ
้ อ๋อ
จะ
ปู่จำ
ได้ส่งไปชัดๆเจนๆเลยนะ
จำตัว ปู่จำตัวเลขบ่ได้เบิดแม่นบ่จ้าเพราะว่าหนูอยากให้ปู่เว้าออก
จำตัวเลขบ่ได้เบิด
กล้องแหน่จั่งซี้นะ
ย่านผิดพลาดเพราะว่ามันถึกมากมันสิไปจับคู่นี้คู่นี้จับคู่นี้มันมีอยู่มีสูตรอยู่นะสมว่ามันออกวันพฤหัสเดี๋ยวเอานี่มาจับนี่จับนี่ก็ถูกอยู่นี่แหละแต่ว่าถูก2ตัว3ตัวบ่ถูก
อ๋อ อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าได้2ตัวนี่บนล่างยังดีบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เกินไว้สักก่อนแต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็โทรมาถามบอกเพราะว่ามืดได้แล้วล่ะแต่ว่าสูตรนี่มันเบิ่งง่ายที่สุดแต่ว่าคันเบ้าไปเลยบ่ได้เบิ่งสูตรอยู่เทิงกุฏิตอนนี้หลวงปู่ออกมาข้างนอกแล้วไม่จิตอยู่ข้างนอกนั่งอัดเทปอยู่ในรถนี่นะ
อ๋อค่ะค่ะเอาเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยว
ฉะนั้นก็
หนู add ไลน์ไปแล้วเดี๋ยวหนูมาถ่ายทอดให้ FC ฟังในคลิปกันแล้วกันเนาะจ้ะปู่เนาะ
ได้เลขใหญ่บ่วันนี้บ่ทันกับวันหน้าก็ได้รับรองว่าบ่ผิดพลาดหรอกนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าสำหรับไปเลขผีก็บอกตามนั่นล่ะขอให้โยมฟังแล้วอยู่ดีสบายเป็นแนวทางเด้อโยมเด้อเพิ่นนี่โทรมาหาหลวงปู่เพิ่นบรรดาหลวงปู่บ่ได้เด้
โอ้
<laughs> นะ ตอนนี้จบในการขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้เนาะ
<laughs> ค่ะ
เฮ็ดหยังบ่พอรวยก็ขอให้รวยขอให้ถูกหวย171นะเลข7ตัวเดียวแต่เลข1
ค่ะ
2ตัวนะ
ค่ะค่ะปู่
หรือว่า1 117ก็ได้หรือว่า711ก็ได้หรือว่า171ก็ได้แต่ว่าเลข7ตัวเดียวแต่เลข1
ค่ะ
2ตัว
ค่ะปู่
นะ ซื้อบนล่างไปโลดนะขอเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่ เอาบาดที่นี่ฟังบทสัมภาษณ์ของปู่ไปแล้วนะคะ มาทวนกันนะคะว่าเลขที่ปู่ให้มานี่คือเลขอีหยังได้โตใดกันแท้นะคะ ปู่บอกว่านะคะฝันว่าผีเด็กน้อยนะคะเพราะว่าปู่เพิ่นอยู่ วัดป่าเนาะวัดป่าช้าละ บาดที่นี่ ผีเด็กน้อยมาขอกินน้ำกินข้าวนำว่าซั่นปู่ก็เลยว่าขอแลกแหน่ว่าซั่นเด้แลกเปลี่ยนกันขอโตเลขแหน่ว่าซั่นเด็กน้อยก็เลยบอกว่า171ว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่เอานี่แคปหน้าจอเด้อจ้ะ สำหรับแนวทางนะคะหลวงปู่ป่าช้านะคะประจำงวดวันที่16สิงหาคม2567นะคะอันนี้คือในส่วนเลขผีบอกค่ะคุณพ่อคุณแม่ บาที่นี่ในส่วนเลขสูตรคำนวณเนาะที่เฮาฟังกันเมื่อกี้นี้ละเซียนส่องก็ได้ทักปู่ไปแล้วนะคะแต่ว่าปู่ยังบ่ทันได้เข้า ยังอยู่ข้างนอกอยู่หั่นนะบ่มีเอกสารก็เลยยังบ่ได้ส่งมาคุณพ่อคุณแม่บาที่นี่เซียนส่องก็คิดไปคิดมาถ้าสิทาเลขสูตรคำนวณแล้วมาเฮ็ดลงในคลิปเดียวกันย่านมันสิบ่ทันท่วงทีซั่นดิก็เลยว่าจะเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้นะคะลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งก่อนเดี๋ยวคลิปสูตรคำนวณนะคะอาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะคะหรือว่ามื้ออื่นเช้านะคะเช้าวันหวยออกเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะฝ่าวเฮ็ดลงให้ถ้าปู่เพิ่นส่งมาแล้วหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่อยากได้จังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะเซียนส่องจะได้ฝ่าวตามถ้ามีผู้อยากได้หลายๆหั่นนะแม่ บ่แม่นหยังดอกอยากให้ FC คอมเมนต์กันนะคะแต่ว่าเซียนส่องว่าเลขที่ปู่บอกว่าผีเด็กน้อยมาบอกนี่ส่งคืออยู่ดีคุณพ่อคุณแม่อ่ะ FC พ่อสิเข้าใจอยู่ว่าเป็นหยังเซียนส่องคือว่ามันส่งคือ <laughs> อันนี้โตเลขที่อยู่ในใจโนมาตามมา3งวด4งวดแล้วนะคะเอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะเซียนส่องกับปู่ก็เอามาให้เป็นแนวทางซื่อๆคุณพ่อคุณแม่บ่รู้ว่าผีจะหลอกหรือผีสิมาให้อีหลีก็บ่จักคือกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดเฮาไปตามต่อแนวทางในคลิปถัดไปเป็นในส่วนเลขลับวงในนะคะ2โตเม็ดเดียวคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดอยากได้กดติดตามกดรอไว้ได้เลยนะคะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจังใดเฮาค่อยพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ